และเมนู cheat day ของเราในวันนี้ก็คือ อีสานกระด้งแซ่บครับผม
โอ้ยอย่างหอมเลย
พนมรุ้งภูมิใจเสนอ พนมรุ้ง Cheat Day เขตปลอดอาหารคลีน อร่อยวันนี้ไปตายเอาดาบหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพนมรุ้ง Cheat Day เขตปลอดอาหารคลีน
พนมรุ้ง Cheat Day
อร่อยวันนี้
ไปตายเอาดับหน้า
ถูกต้องค่ะวันนี้อยู่กับกีวี่ค่ะ
เชฟโอนะครับ
บิ๊กครับผม
แล้ววันนี้นะครับเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันเลย
ว่าไงเชฟโอ
ค่ะ
วันนี้อาหารเราจะเป็นสไตล์แซ่บเป็นสไตล์
ยังไงครับ
อุ้ย
อีสาน
เฮ้ย
อุ้ย
ก่อนที่จะเข้าเมนูมา test ความเป็นอีสานกันหน่อยบิ๊ก test เลย
ครับ เจ้าว่าวได้บอ
โอ้ยว้าวได้สบายมาก
เดินอ่ะ
อย่าง
วิ่งอ่ะ
เลน
จิ้งจกอ่ะ
ขี้เกียจ
จิ้งจกเดินอ่ะ
ขี้เกียจยัง
กิ้งก่าวิ่งอ่ะ
ขี้กระปอมเลน
กิ้งก่าวิ่งจิ้งจกเดินกิ้งก่าวิ่งจิ้งจกเดินกิ้งก่าวิ่งจิ้งจกเดิน
ว้าย ว้าวเอง
ว่าวบ่อยป่ะ
อะ ว้าวไม่บ่อยเพราะว่าเออนะว้าวไม่บ่อย
และเมนู cheat day ของเราในวันนี้ก็คือ อีสานกระด้งแซ่บครับผม แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาวิธีการทำซุปหน่อไม้กันเลย
ค่ะทำไมเขาถึงเรียกว่าซุปหน่อไม้อะคะ
ครับ
ซุปหน่อไม้อ่ะมันเพี้ยนมาจากคำว่าชุบ
ชุบ
ชอช้างสระอุบอใบไม้
ชอช้างชุบใช่แต่ภาษาอีสานน่ะมันมีชอช้างเป็นซอโซ่ในการเป็นซุปหน่อไม้ชุบหน่อไม้คือเหมือนเอาหน่อไม้ไปชุบกับน้ำใบย่านาง
อืม อ่
ครับ
ไปชุบกับเครื่องต่างๆนะครับ
า ค่ะ
เพราะงั้นเรามีใบย่านางแล้วเดี๋ยวเราทำน้ำใบย่านางก่อนเพราะเราจะเอาน้ำใบย่านางเนี่ยมาต้มกับหน่อไม้เราอีกทีนึง
ครับผม
ครับ
อ่าเดี๋ยวพี่โอจะขูดหน่อไม้ให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ขูดหน่อไม้ไประหว่างที่พี่โอทำ
ได้ครับผม
เราก็ทำอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหม แล้วเราก็มาทำน้ำใบย่านางกันนะพับใบแล้วก็ลวกแกนออก ซึ่งรู้ไหมครับทำไมเขาถึงต้องเอาหน่อไม้ไปต้มกับน้ำใบย่านาง
จริงจัง ไม่ได้
ทำไมครับเชฟโอ
ว่าหน่อไม้เนี่ยจริงๆเขาเป็นพืชที่ยูริกค่อนข้างสูงนะครับแต่ใบย่านางเนี่ยมันเป็นพืชธาตุเย็นมันจะช่วยให้สมดุลกัน
อ่า
อ๋อ
คนไทยเนี่ยหรืออาหารไทยหรืออาหารอีสานไม่ว่าอาหารภาคไหนก็แล้วแต่นะครับเรากินอาหารเป็นยาเพราะอาหารเป็นยาเรากินแล้วก็สุขภาพแข็งแรงอ่าใส่น้ำไปนิดนึงครับผม แล้วเราค่อยๆคั้นมันนะครับ เราก็จะกรองน้ำใบย่านาง
มา
เอาละครับ แล้วเราก็ได้น้ำใบย่านางอย่างนี้แล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปตั้งไฟให้เดือดแล้วเอาหน่อไม้ที่เราขูดเมื่อกี้ลงมาใส่
ครับ
น้ำใบย่านางเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่หน่อไม้ลงไป อ่าคราวนี้ฝากกีวีคนไว้ เดี๋ยวบิ๊กไปเตรียมเครื่องกับพี่โอตรงนู้นนะครับ
มาครับ
ระหว่างที่รอซุปหน่อไม้เราต้ม
ครับ
รอหน่อไม้เราต้มนะครับ เราจะมาทำตัวเครื่องสำหรับคลุกซุปหน่อไม้กันนะครับ ซึ่งก็จะเอาหอมแดงนะครับ ไปย่างไฟ
ย่างทำไมเชฟโบ
คือย่างเพื่อให้มันหอมครับคือเวลาหอมมันโดนไฟ พวกน้ำมงน้ำมันหอมระเหยมันก็จะออกมา วิใส่น้ำปลาร้าเข้าไปครับผม โอเคครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้หอมแดงแล้วเนาะ อ่า เราก็เอาหอมแดงใส่ครกเลยใช่ครับ
ต้องมาตำต่อใช่ไหมครับเชฟโบ
ยังไงต่อคะอันนี้เอาไหม
อ้าว อันนี้เดือดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยฮะ
เอาหน่อไม้ออกมา แล้วคราวนี้เรามีหน่อไม้ที่ต้มแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
เรามีหอมแดงที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็หน่อไม้เราใส่ลง ปรุงรสก่อนเลย แล้วเดี๋ยวค่อยๆคลุก
อ๋อ
ครับผม
นะครับ น้ำตาลนิดนึงนะครับ น้ำปลาครับ พริกป่นนะครับ บีบมันน้ำมะนาวลงไป แล้วก็ข้าวคั่วครับ โอเค แล้วซอยผักชีไปเรื่อยต้นหอมใส่นะครับ
อุ้ยน่ากินมากเลย
ตอนนี้ซุปหน่อไม้เราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำตกหมูย่าง
ค่ะ
มา
กับเนื้อย่างกัน
เนื้อย่าง
เฮ้ย
อ่าครับผม และตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาย่างหมูย่างเนื้อสำหรับการทำเนื้อย่างกับจิ้มแจ่วแล้วก็หมูทำน้ำตกกัน
ค่ะ
มาครับผม
เริ่มจากหมูกันเลยนะครับ เรามีหมูสันคอ สันคอเนี่ยมันจะติดมานิดนึงนะครับ
มันจะมีความนัวๆฮะ
ใช่ใช่แล้วก็จะหมักสันคอกันก่อนนะครับ น้ำมันหอยใส่เข้าไป น้ำตาลนิดนึงนะครับ น้ำปลานิดนึง พริกไทย เกลือนิดนึง
เราต้องหมักไว้เป็นระยะเวลากี่นาทีครับเชฟโอ
จริงๆแล้ว ยี่สิบ นาทีก็พอครับ ถ้าเราหั่นไม่หนามากเนาะ
ก็ ก็ให้มันเข้าเนื้อเฉย
ใช่ โอเคครับ หมูเรียบร้อยนะ
ครับ
ต่อไปเนื้อ
เนื้อครับผม
นี่ครับ ซึ่งเนื้อวันนี้นะครับ เพื่อความพรีเมียมของเราเป็นเนื้อไดเอทเลย
ว้าว
ว้าว Dry age คืออะไรครับ
ไดเอทเนี่ยมันเป็นการที่เอาเนื้อบ่มในอุณหภูมิที่มันเย็นๆนะครับตัวเนื้อเยื่อของมันอ่ะมันจะสลายนะครับ
ครับ ครับ
มันทำให้เนื้อนุ่มขึ้นครับ เพราะงั้นเนื้อดีๆ เกลือพริกไทยก็พอ แล้วก็โรยเกลือนิดนึง พริกไทยครับผม โอเคมา เราย่างหมูกันก่อน อ่าบิ๊กฝากที่ลงไป
มาครับโบ
แผ่ให้สวยๆนะครับ ระวังนะครับ น้ำถ่านร้อนมาก เวลาย่างหมูย่างเนื้อนะครับ เราไม่ต้องไปกลับมันบ่อย
ครับ
ครับ ให้มันมีรอยด้านหนึ่ง แล้วก็กลับเขาการย่างเนื้อย่างหมูที่ถูกต้องคือมันต้องมีกลิ่นหอมของถ่าน อย่างเนี้ยมันจะสุกแล้ว เราก็ออกมาพักไว้ห่างๆไฟ อันนี้สุกแล้วเราจะใส่เข้าไปในถาดไว้นะครับ
กินได้
และการย่างเนื้อนะครับ เราจะย่างมันลงไปก่อน
ทำไมเราถึงต้องเอามันลงก่อนอะพี่
เอามันมันจะได้เกรียมๆครับ พอมันเกรียมปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้ขอบเนื้อมันสวย
โอ้ยอย่างหอมเลยนะ
วันนี้ครับเนื้อเลือกมาเป็นแบบชั้นดีเลยแล้วเนื้อสันนอกนะครับ หรือเซอร์ลอย หรือบางคนเรียกว่า striploin นะครับ
อืม
ซึ่งเป็นเนื้อสันนอกของวัว นิยมมากในการเอามาทำอาหารอีสานเวลาเราเช็คเนื้อนะครับ เราใช้นิ้วจิ้มเข้าไปนะ ตรงนี้ของเราคือเนื้อดิบถูกไหมเราเป็นเนื้อดิบ
ครับ
rare
อืม
medium rare เอานิ้วจิ้มเข้ามา นิ้วชี้
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
เอานิ้วเอานิ้วจิ้มประกบประกบเข้ามา medium rare กดเข้าไป
อ๋อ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 
แล้วนิ้วกลาง medium
เฮ้ย
แล้วก็ตรงนี้ medium well แล้วตรงนี้ well done ใช้ลักษณะความจิ้มแบบนี้มาเทียบกับการจิ้มเนื้อบนนี้ พอเราย่างเนื้อตรงนั้นแล้วนะครับ
ค่ะ
ย่างเสร็จเรามาพักร้อยกรัมต่อหนึ่งนาที ชิ้นนี้มันชิ้นละสามร้อยกรัม พักประมาณสามนาที สิ่งที่จะเกิดขึ้นเวลาพักของที่มันเดือดอยู่มันจะเริ่มคลาย น้ำจะไหลเจิงออกมาเดี๋ยวดู แล้วเราค่อยหั่นตอนนั้น เนื้อมันจะละอุแล้วก็นุ่ม เห็นไหมพอยิ่งพักน้ำก็ยิ่งไหลออกมา
อืม
พักได้ที่แล้ว เลือดเริ่มคลายออกหมดแล้ว คราวนี้เราเริ่มหั่นกันไป น้ำจิ้มแจ่วเนี่ยเราทำได้หลายแบบเนาะแล้วแต่คนชอบ
ค่ะ
ครับ
จะใส่น้ำมะขามก็ได้ หรือเป็นแจ่วน้ำปลาน้ำตาลมะนาวแบบที่พี่โอกำลังจะทำนี่ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
มีมะนาวนะครับ เรามีหอมแดง น้ำปลาข้าวคั่ว น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บพริกป่น ต้นหอม ผักชีใบเลื่อย แล้วเราก็บีบมันน้ำมะนาวลงไป น้ำปลาครับ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายนิดหนึ่ง หอมแดง เดี๋ยวเราก็จะใส่พริกป่นลงไปก่อน ต่อไปเป็นต้นหอมครับ ต่อไปเป็นผักชีใบเลื่อยนะครับ ต่อไปเป็นข้าวคั่วนะครับ เสร็จแล้วครับกับน้ำจิ้มแจ่วของเราในวันนี้นะครับ และตอนนี้เนื้อเราผ่านไปแล้วนะ ถึงตอนเราจะมาหั่นหมูกันแล้ว
ครับ
ค่ะ
ลายหมูจะวิ่งมาทางนี้ พลิกด้านนี้ เราหั่นตามลายหมูเนี่ย กล้ามเนื้อมันไม่โดนตัด
ครับ
พอมันไม่โดนตัดปุ๊บหมูมันจะเหนียว
ครับผม
ลายเนื้อนี่มันเราต้องหั่นตัดขวางมัน เห็นไหม มาเรามาทำน้ำตกกัน
มาหนูพร้อม
บีบมันน้ำมะนาวลงไป น้ำปลานะครับ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ อ่าระหว่างคนเดี๋ยวผมก็จะซอยหอม เดี๋ยวผมจะหั่นต้นหอมแล้วก็ผักชีใบเลื่อยเพื่อเอาไว้ใส่ในน้ำตกนะครับ
แล้วเราก็
ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่พริกเข้าไปนะครับ หอมแดง ผักชีใบเลื่อยกับต้นหอมครับ เรียบร้อยครับ คราวนี้เราจัดจานกันมา เสร็จเรียบร้อยนะครับ กับเมนูอีสานกระด้งแซ่บแต่มันจะขาดไม่ได้เลย
อะไรครับเชฟโอ
ข้าวเหนียวที่มากินกับกระด้งของเราในวันนี้ครับผมนะซึ่งเรามีอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว และข้าวเหนียวที่เราใช้ในวันนี้ก็คือพนมรุ้งข้าวเหนียวเขี้ยวงู ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นข้าวเหนียวที่คัดพิเศษจากอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายครับผมซึ่งเป็นแหล่งปลูกข้าวเหนียวขาวที่ดีที่สุดของประเทศไทยเมล็ดจะมีลักษณะยาวเรียวและขาวเหมือนเขี้ยวงูเมื่อหุงสุกแล้วก็จะหอมแวววาวเหมาะกับเมนูกระด้งของเราในวันนี้มากทีเดียวละครับ เอาละครับเอาละครับถึงตอนที่ทุกคนรอคอยแล้วกับเมนูอีสานกระด้งแซ่บของเราชิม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 
ค่ะ ชิมเลย
ขอเปิดแมสขึ้นมานิดนึงนะ
เนี่ยกีวีดูดิข้าวเหนียวอ่ะดีมากเลยนะเนี่ยลมแรงอย่างกับอยู่เนี่ยอยู่ท่ามกลางทะเลเนี่ยแต่ว่า
เออ เออ
ข้าวเหนียวไม่แข็งนะจ๊ะ
ถูกต้องจ้า
ทำเป็นเล่นไป
แต่ฉันทนไม่ไหวแล้วฉันขอชิมนะจ๊ะ
นิ่มมากเลย
วี่บอกเลยว่าวี่เป็นคนชอบกินแบบอาหารอีสานมากใช่ป่ะ แล้วก็ซุปหน่อไม้นี่ก็เป็นของโปรดอย่างหนึ่ง อันนี้ก็คือพอพี่โอทำมาแบบรสชาติแบบว่า จัดจ้านมากๆแบบฉบับอีสานแท้ๆอ่ะ แล้วกินคู่กับข้าวเหนียวนะ เฮ้ยทุกคน อยากให้ทุกคนได้มาอยู่ตรงนี้ ดีมาก
พี่ว่าจะใช้คำว่าทุกอย่างคือมันลงตัว
อืม
มันเข้ากันไม่มีอันไหนรสชาติจัดจ้านจนเกินไปแต่ว่าทุกอย่างคือมันละมุนโดยที่ว่ามันมีข้าวอ่ะมาชูรสของกับข้าวของเรา
อร่อยจริงปกติไม่ค่อยกินอาหารที่ตัวเองทำเท่าไหร่นะแต่วันนี้ อร่อยมากๆนะครับเพราะเดี๋ยวมันเบรกทุกรสจริงๆเพราะว่าทุกอย่างรสจัดมากแจ่วจัดซุปหน่อไม้ก็จัดเนื้อย่างก็ดีน้ำตกนี่เครื่องเพียบพอกินกับข้าวเหนียวที่มีรสชาติหวานนิดนิดนึงวิดนึงเนี่ย
ใช่
ไปกันได้ดีเลย
และพนมรุ้งนะคะ ขอเป็นสื่อกลางให้กับพ่อบ้านแม่บ้านและคนที่รักการทำอาหารค่ะ ให้มาเรียนรู้วิธีการทำอาหารกับเชฟมืออาชี
เชฟมืออาชี
พ
พ
เพียงแค่ติดตามรายการของเราค่ะ เพราะว่าพนมรุ้ง
เชฟยังชัวร์
ทุกครัวมั่นใจ
ทุกครัวมั่นใจ ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้ก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ครับผม
ถูกต้องค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แล้วก็อาหารอร่อยๆ แบบนี้จากเราค่ะ
ครับผมแล้วคราวหน้าจะมีอาหารชีสๆแบบไหนอีก รสชาติแบบไหนมาเพิ่มเติมอีกติดตามกันดูนะครับ
ได้ค่ะ
ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม
ถูกต้องค่ะ บ๊ายบาย
ทีมงานเชิญคร
พี่พี่มากินข้าวคัรับ
บ
เชิญค่ะ
ผม
ข้าวพนมรุ้ง เชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ